สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับการกรอกแบบฟอร์มต่างๆนะคะ หรือการกรอกแบบฟอร์มใบสมัครเนาะ คลิปนี้ก็จะใช้ได้ตั้งแต่ในระดับ A1 เลยนะคะ ก็จะมีในแบบทดสอบที่สอบวัดระดับภาษาของ A1 ด้วย และนอกจากนี้นะคะ เราก็สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยในการกรอกแบบฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำพาสปอร์ต การสมัครเรียน การสมัครต่างๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ Anmeldeformular ก็คือแบบฟอร์มใบสมัครต่างๆเนาะ สไลด์แรกนะคะ ก็มาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ คำศัพท์ในสไลด์แรกนะคะ อันแรกเลยก็จะเป็นชื่อจริง หรือในภาษาอังกฤษก็คือ first name ชื่อจริงนะคะ หรือชื่อแรก ส่วนภาษาเยอรมันเนี่ย เราจะเรียกว่า der Vorname der Vorname ก็คือชื่อจริงหรือชื่อแรกนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่เราต้องรู้อันที่สองก็คือนามสกุล นามสกุลนะคะ family name หรือ surname ในภาษาอังกฤษเนาะ ส่วนภาษาเยอรมันนะคะ นามสกุลเขาจะเรียกว่า der Familienname der Familienname หรือคำศัพท์ที่สองนะคะสำหรับนามสกุลนะคะ ก็คือชื่อที่มันอยู่ข้างหลังนะคะ เขาก็เรียกว่า der Nachname der Nachname ก็ถ้าได้ยินคำว่า Familienname หรือ Nachname ให้เข้าใจเลยนะคะว่ามันคือสิ่งเดียวกัน มันก็แปลว่านามสกุลนั่นเอง ต่อไปนะคะ วันเดือนปีเกิด วันเดือนปีเกิด ในภาษาเยอรมันเนี่ย เราจะเรียกว่า das Geburtstagsdatum das Geburtstagsdatum ซึ่งรากศัพท์นะคะ Geburtstags ก็คือวันเกิดเนาะ Datum เป็นวันเดือนปีนะคะ พอเอามารวมกันนะคะ das Geburtstagsdatum ก็เลยกลายเป็นวันเดือนปีเกิด ส่วนวันเกิดเฉยๆนะคะ ก็คือ der Geburtstag der Geburtstag เพราะว่ามันลงท้ายด้วย Tag นะคะ มันก็เลยใช้คำนำหน้านามเป็น der ส่วน Datum นะคะ มันเป็นเพศกลาง คำนำหน้านามก็เลยเป็น das ต่อไปนะคะ งานหรืออาชีพนะคะ der Beruf der Beruf แปลว่างานหรืออาชีพ หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะใช้คำทับศัพท์ในภาษาอังกฤษเลยก็ได้นะคะ ก็คือ der Job der Job ก็แปลว่างานหรืออาชีพค่ะ ต่อไปนะคะ ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยเนี่ยเขาจะเรียกว่า der Wohnort der Wohnort คำข้างหลังนะคะ der Ort der Ort แปลว่าสถานที่ Wohn ตรงนี้ค่ะ มันมาจากคำกริยา wohnen ที่แปลว่าที่อยู่อาศัยหรืออยู่อาศัย เพราะฉะนั้นเอาสองคำมารวมกันนะคะ der Wohnort ก็เลยกลายเป็นที่อยู่อาศัย หรือบางทีเนี่ยในเอกสารนะคะ อาจจะเจอคำว่า der Aufenthalt der Aufenthalt ได้ด้วยนะคะ แปลว่าที่พักหรือที่อยู่อาศัยหรือการเข้าพักเนาะคำศัพท์ต่อไปนะคะ บ้านเลขที่ บ้านเลขที่ก็คือ die Hausnummer die Hausnummer ก็แปลว่าบ้านเลขที่ ต่อไปนะคะ มีบ้านเลขที่แล้วก็ต้องมีถนน ถนนในภาษาเยอรมันนะคะก็คือ die Straße die Straße ก็แปลว่าถนนนะคะ ต่อไปนะคะ เมืองนะคะ หรือ city ในภาษาอังกฤษเนาะ ส่วนภาษาเยอรมันนะคะ เมืองก็คือ die Stadt die Stadt ประเทศนะคะ ประเทศก็คือ das Land das Land หรือบางครั้งเราอาจจะเจอคำว่า der Staat der Staat ก็สามารถแปลว่าประเทศได้ด้วยนะคะ และตรงสุดท้ายนะคะของการกรอกที่อยู่นะคะก็คือรหัสไปรษณีย์ รหัสไปรษณีย์ในภาษาเยอรมันก็คือ die Postleitzahl die Postleitzahl แปลว่ารหัสไปรษณีย์ค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนสุดท้ายที่เราต้องเซ็นนะคะลายเซ็นของเราหรือ signature เนี่ย ในภาษาเยอรมันเขาจะเรียกว่า die Unterschrift die Unterschrift แปลว่าลายเซ็น สัญชาตินะคะ สัญชาติในภาษาเยอรมันเนี่ย เราจะเรียกว่า die Nationalität die Nationalität หรืออีกคำหนึ่งนะคะ ที่เราอาจจะเจอได้บ่อยๆ เช่นกันก็คือ die Staatsangehörigkeit Die Staatsangehörigkeit ก็แปลว่าสัญชาติได้ด้วยค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของการติดต่อเนาะ ถ้าเป็นอีเมลก็คือ die E-Mail die E-Mail ส่วนหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ภาษาเยอรมันเขาจะเรียกว่า die Telefonnummer die Telefonnummer ต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวอย่างการกรอกแบบฟอร์มกันดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะ Anmeldung Anmeldung ตรงนี้จะแปลว่า การสมัครการลงทะเบียนหรือการลงชื่อนะคะ Die Anmeldung แปลว่าการสมัครการลงทะเบียนหรือการลงชื่อ Sprachschule Sprachschule แปลว่าโรงเรียนสอนภาษานะคะ โอเค ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น Sommersprachkurs Sommersprachkurs ก็คือเป็นคอร์สหรือหลักสูตรสอนภาษาในช่วงฤดูร้อนนะคะ หรือในช่วงซัมเมอร์เนาะ ก็คือเป็นของระดับ A1 นะคะ Deutsch als Fremdsprache Deutsch ก็คือภาษาเยอรมันนะคะ als ในฐานะ Fremdsprache ในฐานะภาษาต่างประเทศนะคะ ส่วนแรกเลยนะคะ เขาก็บอกเป็นชื่อมานะคะ แต่ว่าเป็นชื่อนามสกุลนะคะ Santos Santos เนี่ยเป็นนามสกุลนะคะ ก็คือ die Familienname die Familienname ต่อไปนะคะ ในส่วนที่ 2 ก็คือ Maribel Maribel ตรงนี้น่ะเป็นชื่อแรกหรือชื่อ first name นะคะ เป็นชื่อจริงก็คือ der Vorname der Vorname อย่าสับสนนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ อันแรกที่เขาจะให้กรอกเนี่ยเป็นชื่อสกุล แล้วก็ที่ตามมาอันที่ 2 ก็จะเป็นชื่อจริงหรือชื่อแรกนะคะ เขาเรียกว่า der Vorname ต่อไปนะคะ วันเดือนปีเกิด วันเดือนปีเกิดในภาษาเยอรมันก็คือ das Geburtstagsdatum das Geburtstagsdatum ต่อไปนะคะ เป็นสัญชาติค่ะ สัญชาติในของคนนี้นะคะ ก็คือเป็นสัญชาติสเปน หรือ Spanisch Spanisch ก็คือสัญชาติสเปนนะคะ ในภาษาเยอรมันคำว่าสัญชาตินะคะ ก็คือ die Nationalität die Nationalität แปลว่าสัญชาตินะคะ หรือถ้าเราเจอคำนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ ก็แปลว่าสัญชาติเช่นกันค่ะ die Staatsangehörigkeit ต่อไปนะคะในส่วนที่ 5 ก็จะเป็นชื่อถนนนะคะ ถนนในภาษาเยอรมันก็คือ die Straße die Straße ต่อไปนะคะ พอมีถนนและก็ต้องใส่บ้านเลขที่ลงไปนะคะ บ้านเลขที่หรือเลขที่บ้านนะคะ ก็คือ die Hausnummer die Hausnummer ก็คือบ้านเลขที่นะคะ ต่อไปนะคะในส่วนตรงเนี้ยเป็นรหัสไปรษณีย์ ภาษาเยอรมันก็คือ die Postleitzahl die Postleitzahl แปลว่ารหัสไปรษณีย์นะคะ ต่อไปก็เป็นเมือง เมืองนะคะก็คือ die Stadt die Stadt หรือจะบอกว่าเป็นที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ หรือ der Wohnort der Wohnort ก็คือที่อยู่อาศัยหรือเป็น resident เป็นสถานที่พักนะคะ ต่อไปนะคะ ประเทศ Deutschland Deutschland ประเทศเยอรมนีเนาะ ก็คือในภาษาเยอรมันเราจะใช้ das Land das Land แปลว่าประเทศนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็คือ die Telefonnummer die Telefonnummer แปลว่า หมายเลขโทรศัพท์ และตรงนี้นะคะก็เป็นที่อยู่อีเมลของเรานะคะ ก็คือ die E-Mail die E-Mail ตรงนี้นะคะ Studentin Studentin เป็นอาชีพนะคะ อาชีพนักศึกษา อาชีพนักศึกษาผู้หญิงก็คือ Studentin ถ้าเป็นนักศึกษาผู้ชายก็คือ Student Student อาชีพก็คือ der Beruf der Beruf นะคะ ก็คืออาชีพเนาะหรืองาน ส่วนสุดท้ายนะคะของการกรอกเอกสารก็จะเป็นลายเซ็นนะคะ เขาเรียกว่า die Unterschrift die Unterschrift แปลว่าลายเซ็นนะคะ หรือ signature ของเรานั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ หรือจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะ ถ้าหากมีการผิดพลาดอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนภาษาเยอรมันค่ะ สวัสดีค่ะ